สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแนะนำเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะคะ พอดีสั่งมา ทางในเพจนะคะ เราก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่าเครื่องตัดหญ้านี้ มันใช้งานได้จริงอย่างที่เขาโฆษณาไหม เนี่ยค่ะ ในชุดก็จะมี แคตตาล็อกโบรชัวร์มาให้นะคะ วิธีการประกอบ แล้วก็แนะนำว่าใช้ยังไงใส่ยังไง การประกอบ เพราะว่าตอนที่ซื้อมานี่เขาจะมาเป็นแผ่น ทุกอย่างเราต้องมาประกอบเองนะคะ เขาใส่เป็นกล่องมาให้ค่ะ กล่องที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประกอบเสร็จก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ในกล่องก็มีประกอบด้วยเลื่อยเนี่ยค่ะ ใบเลื่อย ใบตัด ที่เป็นเหล็ก แล้วก็มีประแจ มีใบตัด ที่เป็นพลาสติกนี่นะคะ แล้วก็มีถ่านมาให้สองก้อน มีที่ชาร์จ นะคะเนี่ย แล้วก็ตัวที่จับนี่เป็นสแตนเลสนะคะ หัวนี่ก็ปรับได้ ปรับได้แล้วเนี่ยค่ะ อันนี้คือถ่าน พอเราใส่ถ่านเสร็จนะคะเนี่ย ถ่านก็จะใส่ด้านหลัง ถ่านนี่ก็เนี่ย ร้อยสิบแปดโวลต์นะคะ เนี่ยมีเขาให้มาสองก้อนค่ะ เนี่ยค่ะ พอใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว มีน้ำหนักนะคะ น้ำหนัก มีน้ำหนักอยู่ค่ะ เพราะว่าด้ามเป็นสแตนเลสนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก็สามารถยก ยกได้นะ มือเดียวก็สามารถจะยกจับได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนไร้สายนะคะ เขาใส่มาในกล่องนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ที่ในชุดที่เขาส่งมาให้ แล้วก็จะมารีวิวนะคะ เนี่ยวิธีการตัด ลองเราก็ลองตัดดูค่ะ ก็ตัดได้อยู่นะคะ ตัดได้จริงค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับเครื่องใหญ่นะคะ เอาไว้เล็มหญ้า หญ้าที่เป็นหญ้าญี่ปุ่นหญ้าเล็กๆนะคะ หน้าบ้าน ตัดได้คมอยู่ แต่ตอนที่เราตัดนี่รีวิวนี่เราเป็นตัวใบตัดที่เป็นพลาสติกนะคะ มันก็เลยจะไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ถ้าเป็นไปใบตัดที่เป็นเหล็กเนี่ยสะอาดดีค่ะ คือเข้าลึก คือกินหญ้าได้ลึกมาก ตัดได้ขาด หญ้าใหญ่ๆก็สามารถตัดขาดได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม